ได้กินแล้ว เย้ <laughs> ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปตะลุยหาของกินกันที่ท่าน้ำนนท์เย้ ไม่ได้มาท่าน้ำนนท์นานมากๆแล้วนะ อันนี้มาจอดรถฝั่ง ตรงข้ามอะที่ไม่ใช่ฝั่งหอนาฬิกานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามฟากไปกัน มีค่าเรือข้ามฟากสี่บาทนะคะ เดี๋ยวรอเรือมาก่อน คือตอนนี้เป็นบรรยากาศที่แบบว่า เพิ่งหลังฝนตกไปนะคะทุกคน อากาศก็จะแบบดูมืดๆอึมครึมอึมครึมหน่อยเนาะ ก็ไม่แน่ใจวันนี้เราจะตะลุยหาของกินอะไรใดๆได้เยอะหรือเปล่านะ เมื่อกี้ก็ระหว่างที่รอฝนตกนะคะ ก็กินข้าวมันไก่ไปแล้วหนึ่งจานเต็มๆอิ่มมาก <laughs> ไปเดี๋ยวรอฝน เฮ้ย จะบอกว่าเดี๋ยวรอฝนมาแป๊บหนึ่งไม่ใช่ เดี๋ยวรอเรือมาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศที่ท่าน้ำนนท์กัน ข้ามฝั่งมาถึงข้างที่เป็นหอนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกล้องเห็นไหมน่าจะเห็นเนาะ แต่ว่าร้านแรกที่จะไปก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในเรือนจำอ่า เห็นรีวิวหลายๆรีวิวเขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ ช่วงนี้ก็คือชอบเหลือเกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็เลยเดี๋ยวจะไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินก่อน เอากุ้ยช่ายค่ะ อันนี้เป็นแบบรวมปะคะ
ใช่ค่ะ รวมเจ็ดสีจ้ะ
อ๋อ งั้นเอาเอารวมเจ็ดสีกล่องหนึ่งค่ะ เดินมาเจอร้านกุ้ยช่ายนะคะ ร้านกุ้ยช่ายเจ็ดสีเจ้าดังแห่งท่าน้ำนนท์นะ เดี๋ยวเราค่อยหาที่ชิมกันละกันนะ กล่องนี้กล่องละสี่สิบบาทนะคะ ที่สั่งมาแบบว่ารวมเลยนะ อุ้ยทำไมท่าน้ำนนท์มีแต่ของกินน่ากินหลายอย่างมากๆเลยอะ ขนมปังหอมมากทุกคน เอาไงดี ขนมปังคือยังหอมเลยอะแต่แบบ คนเขาค่อนข้างที่จะเยอะอะเราลองดูซิ ได้มาแล้วนะคะทุกคน ได้มาแบบท่ามกลางความวุ่นวายเลย เฮ้ย สั่นนาฬิกาเหรอ เฮ้ย กี่โมงอะ บ่ายสอง อ๋อ เฮ้ย นาฬิกามันใช้ได้จริงเหรอ นาฬิกามันก็บ่ายสองจริงๆด้วยอะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นทำไม คือมาไม่เคยได้ยินเสียงนาฬิการ้องเลย แล้วก็ไม่คิดว่ามันใช้ได้จริงๆ คิดว่าเขาแบบว่าตกแต่งเฉยๆ คิดว่าไปโชว์ เอ้ยมันใช้ได้จริงๆด้วย เลิศเลิศ โอ้นี่จะบอกว่าขนมปังร้อนมาก เดี๋ยวเราค่อยหาที่กินกันเนาะ เดี๋ยวเดินไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอกไว้ตั้งแต่แรกก่อนนะคะ ตอนนี้เดินไปเดินมาก็คือแบบมีแต่ของกินละลานตาจนเลือกซื้อเลือกกินไม่ถูกเลยอะ โอเคทุกคนมุมภาพอาจจะดูแคบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าที่พยายามถ่ายไม่ให้เห็นหน้าพี่ๆที่นี่เขานะ วันนี้นะคะที่สั่งมาเป็นเส้นบะหมี่นะ เป็นบะหมี่หมูน้ำตกนะคะ เขาเรียกน้ำตกหรือก๋วยเตี๋ยวเรือ คือมันต่างกันยังไงอะต่างปะยังสับสนอยู่ ไม่รู้อะกินดีกว่า อืม อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย รสชาติที่ตามหามากๆ สุดยอด อร่อยมากทุกคน หวานเค็มเผ็ดกำลังดีทุกอย่างดีมากแล้วคือลวกเส้นอร่อยมาก ชามนี้ชามละสี่สิบบาทนะคะ ใครมาแถวท่าน้ำนนท์นะทุกคนก็มาแวะที่ร้านนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกด้วยนะ มีของหวานด้วยนะคะ ที่สั่งมาแค่ก๋วยเตี๋ยวกับ ขนมถ้วย เพราะเดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยกินกันเนาะ โอเคเดี๋ยวขอตัวทานสักครู่หนึ่งนะคะ ขนมถ้วยนะคะ เหลือคู่สุดท้ายแล้วของวันนี้ <laughs> และเราก็คือผู้โชคดีคนนั้น ถึงแม้เราจะสั่งไปสองก็ตาม นี่ คือแบบเนื้อกะทิแบบมันเนียนมากทุกคน ไม่หอม หอมกะทิมาก อืม อยากให้ดูการแบ่งชั้นของขนมถ้วยเขานะคะ คือมันเป็นแบบ คือมันลงตัวมากบอกเลย คือเนื้อหนึบด้วยนะข้างในอ่ะ เนื้อหนึบกะทิข้น อืม เยี่ยม ทานอิ่มแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ที่แบบไม่ได้ถ่ายใช่ไหมก็คือหับเผยอ่ะ เขาจะแบบว่ามีพี่ๆที่ทำอาหารเสิร์ฟอาหารอยู่ในนั้นนะก็คือเป็นพี่ๆที่แบบผู้ต้องขังนะคะ แต่ที่จะบอกว่าพี่ๆเขาแบบว่าสุภาพมากทุกคน สุภาพมากแล้วก็น่ารักกันมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือทำอาหารอร่อยมาก ว้าทุกคนเดินมาเรื่อยๆนะ เราเจอกันกับร้านนนท์เบเกอรี่เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งเบเกอรี่กันก่อนนะคะ มาถึงท่าน้ำนนท์แล้วไม่ช็อปนนท์เบเกอรี่ไม่ได้ จะบอกว่าภายในร้านประชากรหนาแน่นมากทุกคน ไม่มีมุมจะเดินนะคะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปตรงไหนก่อนดีตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ได้เอแคร์มาแล้วสองกล่องนะ คนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ โอ้โห แล้วของเขาก็เยอะมากๆด้วยนะ ได้แล้วนะคะ คนแน่นร้านมาก คือไม่รู้ว่าจะเดินไปตรงไหนจะหยิบจับดูอะไรดี คือคนเยอะแบบเยอะสุดๆเลยทุกคน แล้วเราจะไปไหนต่อดี อุ๊ย เข้าไปทางตลาดดีกว่าไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างหน้าต่อไปมีอะไรอีกนะคะ จะบอกว่ามันอิ่มแล้วมันจุกมากเลยทุกคน ตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แล้วรถก็เยอะมาก คนก็เยอะมาก ก็อย่างว่าเนาะวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์อะเนาะ ทุกอย่าง ทุกอย่างดูวุ่นวายนิดนึง และฝนก็ตกด้วย โอ้เก๊กฮวยค่ะ เอาเป็นใส่แก้วพลาสติกละกันค่ะ
แบบนี้
ได้ค่ะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
โอเคค่ะ ลองกินเก๊กฮวยในตำนานกันดูค่ะ เห็นใครมาก็ชอบมารีวิวเก๊กฮวยร้านนี้ ดูสิอืมสดชื่นมาก ชอบตรงที่มันมีเกล็ดน้ำแข็งแบบเคี้ยวกรุบๆอะแล้วมันก็หวานกำลังดี อันนี้ ได้กินแล้ว เย้ แวะกินไอติมกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านสโนทีนะ แก้วนี้นะคะ แก้วละ สามสิบห้าบาท ชิมดูสิอืมช็อกโกแลตแบบเจ้มจนมากทุกคนเนี่ยโอ้เข้มจริง มาหาแบบร้านแอร์นั่งดับร้อนกันนะคะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเสียงลมเข้าปะพกพัดลมมาด้วย <laughs> ร้อน ข้างนอกอะพอฝนมันหยุดตกปุ๊บก็คือมันอากาศมันอบมากร้อนมากทุกคน ไม่โทษอากาศอย่างเดียว โทษเสื้อด้วยค่ะ ใส่เสื้ออะไรมาคะ ไม่ดูสภาพแวดล้อม ไม่ดูสภาพอากาศเลยค่ะ หนาวอยู่คนเดียวในบ้าน ออกนอกบ้านปุ๊บร้อนเลย อืมมาลองชิมกุ้ยช่ายกันนะคะ กุ้ยช่ายที่เราซื้อมาตั้งแต่ร้านแรกเลยที่เข้ามาถึงนี่เนาะ แล้วเขาก็ให้ถุงน้ำจิ้มมาด้วย ให้กระเทียมเจียวมาด้วย แต่ว่าเราจะยังไม่ราดไป คือเราจะแค่ชิมๆก่อน เพราะว่าอิ่ม อิ่มจริง คือแบบข้าวมันไก่อะที่กินโดยที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูที่อยู่ฝั่งนู้นอะ คือแบบมันจานใหญ่มากทุกคน มันอิ่มมากจริงๆ มาลองชิมไส้นี้เลย ไส้ผักกุ้ยช่ายนะคะ คือเหมือนเขาน่าจะมีหลายไส้นะ สีเหลืองฟักทอง สีม่วง ไม่แน่ใจว่ามันม่วงปะ แล้วก็มีน่าจะมีไส้เผือกไส้อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าที่จะกินไส้กุ้ยช่าย อืม แป้งเขาบางมาก แล้วคือชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบลูกกำลังแบบพอดีคำเลยนะ อืม ส่วนรสชาติ ก็น่าจะต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะ ใช่ ก็เขาให้น้ำจิ้มมาเพื่อราดใส่ เพราะฉะนั้นก็ควรราดใส่ก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเอากลับไปกินที่บ้านต่อ เดี๋ยวมันจะหกเนาะ เพราะฝาอันนี้ก็คือเปิดแล้วเปิดเลย <laughs> อืม โอเค ประมาณนี้ มาลองชิมขนมปังกันค่ะ ร้านปังปังแปดห้า อันนี้ที่สั่งมาเป็นแฮมชีสแล้วก็พริกเผาหมูหยองนะ ดูซิเราจะได้อะไรมา อ๋อ เขาแปะมาให้เลยว่าแฮมชีสนะคะ อันนี้จะบอกว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะทุกคน ยังร้อนอยู่เลย ที่รู้เพราะว่าระหว่างทางที่เดินกลับมานาฬิกาที่มีไก่ข้างบนมันร้องแบบติ้ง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 หืมผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่หายร้อนเลย ฉันจะฉีกให้ดูไส้ไหน ว้าว ว้าว แฮมอย่างเยอะเลยทุกคน วู้ หอมมาก อืม ขนมปังนุ่มมาก ส่วนตัวที่รู้สึกว่า แฮมชีสมันจะติดความแบบติดหวานหน่อยนะ อืม อืม อันนี้ไส้พริกเผาหมูหยอง เป็นไส้ safe zone ของกี้เลยพริกเผาหมูหยอง ว้าว หมูหยองเยอะมาก คือเขาจะเหมือนทาพริกเผาไว้รอบๆเลยนะ แล้วก็ยัดไส้หมูหยองลงไป อืม หมูหยองแน่นมากทุกคน คือขนมปังเขาบางมากอะบางมากจนจนรู้สึกแต่รสหมูหยอง <laughs> มาต่อกันที่ร้านนนเบเกอรี่นะคะ ร้านนนเบเกอรี่ก็ซื้อเป็นทอฟฟี่เค้กมาหนึ่ง แล้วก็มีเอแคร์ด้วย ที่มีเอแคร์สองกล่องนะคะ เพราะว่าเพื่อนฝากซื้ออีกกล่องหนึ่ง แล้วถ้าเพื่อนฝากซื้อแปลว่าอร่อย <laughs> ก็คือลอกเลยลอกการบ้านไปเลย นี่เดี๋ยวลองชิมดูสิ ชึกชึก กล่องนี้กล่องละสามสิบบาทนะคะ มีสิบลูกที่ซื้อเป็นกล่องเล็กมานะ ลูกเขาแบบว่าน่ารักมาก มาลองชิม อร่อยจริงด้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หมดนะ คือขนาดลูกมันแบบว่าพอดีปากเลยนะคะคำหนึ่งพอดีเลยจริงๆ คือที่ชอบตรงที่ไส้เขาเยอะนะแล้วไส้เขามันไม่ได้หวานเกินไปนะคะ มันหวานแบบหวานนุ่มนวลหวานกำลังดีอะไรอย่างงี้เนาะ เออ เนี่ยแหละลอกเพื่อนไม่ผิดหวัง ใครมาที่ท่าน้ำนนท์นะคะ ก็ตามมาซื้อ เอแคร์ที่ร้านนนท์เบเกอรี่กันได้นะ ตอนนี้นะคะ แดดคือจ้ามาก แต่ว่ามีเม็ดฝนปรอยๆอยู่ทุกคน โอ้โห ป่วยไหมเนี่ย จะป่วยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวกี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวกี้จะเดินไปที่ศาลเจ้าพ่อ มองไม่เห็นสายตาน่าจะสั้นแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะก็เดินผ่านตรงศาลากลางมานะคะเป็นศาลากลางหลังเก่าเนาะ โอเคค่ะเราก็เข้าไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้วเรียบร้อยนะคะคือเจ้าแม่ทับทิมเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องการของานทุกคนใครกำลังหางานใหม่ <laughs> งาน เก็บพิรุธใครกำลังหางานใหม่หางานแบบไหนนะคะก็ มาบอก องค์แม่ได้นะหรือว่าใครอยู่ใกล้ที่สะพานเหลืองก็ไปขอที่สะพานเหลืองก็ได้นะคะที่เห็นรีวิวค่อนข้างที่จะเยอะนะที่เขาไปขอกันที่สะพานเหลือง นะคะหรือว่ามาขอเอ่อ องค์พ่อเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายก็ได้นะใครทำการค้าการขายใดๆอยู่ก็ มาขอเพื่อความแบบสบายจิตสบายใจของเราเนาะอันนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องแบบความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่ท่าน้ำนนท์มันก็เป็น หลบรถก่อน ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะทุกคนเนื่องจาก เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก บวกกับร่างกายที่แบบว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนสักเท่าไหร่นะร่างกายก็เลยไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะคะช่วงนี้นะ <laughs> ใครเอารถมานะคะจะเอามาจอดตรงแถวๆบริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่าก็ได้หรือว่าจะจอดฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามที่กี้ไปจอดอะแล้วนั่งเรือข้ามมาก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะหรือว่าอยากให้ไปไหนอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยหรือว่าใครมีร้านไหนแนะนำที่ท่าน้ำนนท์ที่กี้แบบพลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวจะหาวันมาใหม่นะคะโอเค เจ็บท้อง <laughs> เหมือนกินเยอะแล้วมันก็จุกพอมันเดินแล้วมันก็จุก <laughs> เจ็บท้องจริง วันนี้ก็เท่านี้ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย